เฮาก็ได้
อันกุ้งกล้ามใหญ่
แต่
พรานโจกไล่ก่อน
นี่กล้ามใหญ่อีกนะ
พุ่นน่ะ โอ้ ของกอบไหม
ได้หาไข่
จิ้มซีฟู้ดก็บ่มาเนาะ โอ้ พลาดเลยกอบ
โอ้ ยังเหลือปลากดอีกอยู่นี่ โอ้ มันหนายิงเลยวะ ถุงไม่ขาดเบิด โอ้
ระวังกันปากมือเด้อ ใจเย็น
เออ
นั่น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวสิพามายิงปลาครับ ดำน้ำยิงปลายิงกุ้ง มาหมายเก่าล่ะพี่น้อง ลงคลิปหลายคนอยู่ หมายยิงกุ้งนั่นแหละ แต่ว่าสิพ้อกุ้งบ่มื้อนี้ พรานโจกลืมกล้องพี่น้อง <laughs> มีเคสกับแบตพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่เอากล้องมา <laughs> เดี๋ยวสิเอาแบตใส่นี่นี่เลยครับ แบตใส่ในเคสลงไปถ่ายเลย พรานโจกว่า <laughs> เดี๋ยวลงเบิ่งคลิปใต้น้ำนะครับ ว่าสิมีปลาบ่มื้อนี้ สิพ้อปลาจักโตบ่ หรือสิคาแต่ยิงกุ้งบ่พี่น้อง ไปติดตามครับ ขาไปวะ ขาไป นี่ครับผลงานพี่น้องผมขึ้นมาก่อนหมู่กับเยลัน ได้ กุ้ง22ตัวครับกับปลาเพียตัวหนึ่ง ใส่เกียบโลนี่แหละ ซุ่มบ่ตายนี่คูบเอา22ตัว กุ้งมัน <laughs> คนมาลงกับปวดครับมันเลยบ่ค่อยเห็นกุ้งนะ เดี๋ยวผ่านโจกกับพี่กอบกำลังสิขึ้นมา ครับผลงาน ของผมเดี๋ยวรอเบิ่งของพี่กอบกับของผ่านโจกครับได้น้อยได้หลายส่ำใด ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกครับฝนตก พี่น้องขึ้นแล้วครับรอบสอง ผ่านโจกได้จักหางวะ
35
35หาง ของผมได้24หาง
ดูดู
พี่กอบได้มีแต่หางใหญ่ๆพุ่น <laughs> บาดบูบู
ไม่เห็นถุงขาด
โอ้ใส่ถุงก่อนวะมันสิเหี่ยไหม โอ้ยกล้ามไหม
สรุปผลงานกัน
โอ้
รวมๆกัน ที่บ่ได้หลายโลอยู่บ่พี่กอบ
เนี่ย ข้ายิงไม่ในป่านะครั้งนี้นะพี่
อุ่น
ป๊าดผม
ปบูโลเท่าไหร่ของบ้านเฮา
ว่า150 60พุ่นบ่
นี่ของเขานะ
มื้อนี้มาดำกุ้งครับ ผลงานดำกุ้ง
เบิ่งกามใหญ่นี่ได้กามใหญ่สองตัวด้วย
เอามาจักกามก็ได้นะ
นี่แม่ไข่เขา
โอ้ผมกำลังสิยิงกัน
แม่ไข่เขาก็ได้
กุ้งกล้ามใหญ่
หนึ่งสอง
แต่
ผ่านโจกไหลก่อน
สามสี่
นี่กล้ามใหญ่อีกนะ
ห้า
พุ่นน่ะโอ้ของกอบไหม
ได้หาใคร หก
จิ้มซีฟู้ดก็บ่มาเนาะโอ้พลาดเลยกอบ
โอ้เหลือปรากฏอีกอยู่นี่โอ้ มันหนายิงเลยวะถุงไม่ขาดเบิด โอ้
ระวังกันปากมือเด้อใจเย็น
เออ
นั่น
เบิ่งนี่
ปวด
เบิ่งนี่น่ะกากโตไง
ตับเลยเด่น พุ่นปลา
เบิ่งแผล
ต่อไปสิเปลี่ยนอาชีพยันได้มาดำกลางคืนอยู่พี่น้อง <laughs> น้ำโขงมาใส่
แผลหัวอย่างเดียวเลย
พูดนะ พูดนะปรากฏนะ
ไม้รับไม้รับพี่น้อง <laughs> พี่ก๊อฟห้ามส่งสิกว่าซั่น
ห้ามปากยาว กรุณาสายไฟได้อยู่บนรถ
เอาผู้ใดหักนี่บ่กินดอกกามมัน
ไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเลยครับสำหรับคลิปนี้ ช็อตก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องผ่านโจกเขาเฝ้านะพี่น้อง
เก็บก่อนเก็บก่อน
<laughs> เขาเฝ้าเขาย้านเขาบ่ได้ยิงกุ้ง
โอ้ยทุลักทุเลให้
พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
หัวขาดพุ่นนะ
สวัสดีครับ
โอ้ตาก็ไปเบิดละ
มืดๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง